โอเค สวัสดีเพื่อนๆคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม onmyoji arena นะครับ วันนี้มีตัวที่อยากจะเล่นในใจอยู่แล้วนะครับ โอเค ตัวที่จะเล่นนะก็เป็นตัวที่อยู่ตรงหน้าจอนี้นั่นเองนะคือตัวโยโตฮิเมะนะครับ โยโตฮิเมะนะครับนับเป็นตัวละครที่เป็น main ผมเลยก็ได้นะครับ เป็นตัวละครที่ผมหยิบมาเล่นแรก ๆเลยนะครับ ตัวนี้นะก็เลยอยากจะมาเล่นใน part นี้นะครับนะแต่จริงๆก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรนะ ตัวนี้ถือว่าจะบอกว่าเป็น main ก็เถอะนะอ๋อใช่ มีคน request ขอมาด้วยนะครับว่าอยากให้ผมเล่นตัวนี้นะครับ โอทาเคมารุนะครับนะ เป็นตัวละครใหม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับมีคนขอมานะครับ ดูเหมือนจะมี story ที่แบบเป็นเนื้อเรื่องเป็นวิดีโอเป็นของตัวเองด้วยนะครับ ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับอาจจะหยิบมาเล่นแน่นอนนะครับ part หน้านะครับนะแต่ part นี้ผมขอเป็นตัวโยโตฮิเมะก่อนละกันเนาะโอเค โอเค มาแล้วนะครับ จองตัวป่าก่อนเลยฮะจังหวะนี้ <laughs> ตัว pick แรกฮะ jungle จากที่ไม่ได้เล่นมานานนะตัว jungle ล่าสุดที่ผมเล่นไปเป็นน้องแมวหรือเปล่าใช่ไหมน่าจะใช่นะ set item ก่อนฮะโอเค ตอนนี้ทีมเราก็ค่อนข้างจะสมดุลสมบูรณ์เลยทีเดียวเชียวนะอ้วนท้วนกันเลยนะจังหวะนี้ แต่ตัวนี้เขารับเป็น carry ด้วยเหรอ มันเป็น carry เวทหรือเปล่าตัวเนี้ยใช่ไหมโยโกะเนี่ยโอเคไปลุยกันเลยดีกว่า ดูซิว่าฝั่งตรงข้ามเป็นใครกันอะโห โอเทนงูก็น่ากลัวนะ จินก็น่ากลัว ไอตัวเนี้ยยิ่งน่ากลัวใหญ่เลย ผมไม่ชอบตัวนี้มากๆเลยฮะ ไออิบารากิโดจิเนี่ยผมโคตรไม่ชอบเลย มันถึกเกินมนุษย์อะมัน <laughs> จริง ๆ เกมนี้มันก็ไม่มีตัวไหนเป็นมนุษย์หรอกนะ แต่ก็คือแบบมันแข็งแกร่งเกินไปอะตัวเนี้ยผมรู้สึกสู้ไม่ได้ <laughs> มาแล้วนะลุยกันเลยดีกว่าจังหวะนี้ทุกคนเราเชื่อมั่นในตัวพวกนายมากๆเอาทำไมยืนนิ่งอย่างนั้นนะน้อง อ๋อกดท่าด้วย ผมพร้อมมากๆจังหวะนี้ ทุบ ทุบ เฮ้ยน้องโอ้โหรับ damage ให้ด้วยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเขารับ damage ให้ผมด้วยฮะเฮ้ยเป็น sup ที่ดีมาก เฮ้ยเอ้ยอย่า lag โอ้โห lag lag เฉยฮะ ไม่ว่าจะเล่นเกมโอ้โหเฮ้ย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 จะฆ่าได้แล้วนะ เฮ้ยเพื่อนฆ่าได้แล้ว แต่ก็เสียชีวิตเหมือนกันนะนั่นน่ะ <laughs> ไม่น่ารอดเฮ้ยแต่น้อง sup นี่ไม่เป็นไรหรอกเนาะเออไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยังได้อยู่ยังไหวอยู่ พอถูๆไถๆไปได้นะ แต่ทีมเราได้ first blood ก็ถือว่าคุ้มอยู่ฮะ เฮ้ยแล้วตัวบนเราไหวไหมเราสู้ได้ไหม เฮ้ยสู้ได้อยู่นะ เฮ้ย ป่าเขามาเอาอันนี้ด้วย ทำไมเวลไวจังวะ จะไปช่วยบนก็ไม่ได้แม่งตัวนี้ถึกชิบหายเลย <laughs> ตัวนี้แม่งแข็งแกร่งมากอะไม่อยากไปยุ่งกับมันเลยถือว่าดีอยู่ฮะ เฮ้ยโยโกะ เกินไป เฮ้ยแต่มันก็ฆ่าได้สองตัวเลยนะแต่ก็คือแบบ ช็อตอย่างนั้นช็อตเอา เฮ้ยฆ่าได้ เฮ้ยโอ้โหเอาแล้วฮะ เรามีคนให้พึ่งพิงแล้วเลนล่าง อุ้ยมาเพิ่มเลือดให้เราด้วย อุ้ยน่ารัก เฮ้ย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 เพื่อนเพื่อนเพื่อน ไม่ได้แล้วต้องรีบไปช่วยต้องรีบไปช่วย ทันไหมเนี่ย ยังไม่เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นใช่ไหมโอ้โห มาทำไมเนี่ย เฮ้ยจังหวะนั้น จังหวะธรรมชาติ โดนไปโอ้ยโอ้ยจะตาย โอ้โหมัน เลือดฉันหายไปไหนครึ่งนึงเนี่ยโอ้โหมันแรงมันแรงมากเลยฮะมันแรงมันแรงอย่างนั้นเลยนะโอ้โหนี่ไม่อยากจะคิดถึง late game มันจะแรงขนาดไหนกันเชียวตัวเลนบนก็อยากไปช่วยนะแต่คือเราไม่ไหวอะ <laughs> เราไม่ไหวไอ้ตัวนั้นจริงๆอะมันโหดร้ายมากไอ้ตัวป่าเข้าไปเอาตัวนี้แน่เลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะต้องกำลังตีอยู่แน่ๆ เชื่อไหม อ้าวเงียบ เพื่อนมันจะมาหาเพื่อนแน่ๆนะบอกเลย <coughs> เราอยู่กับเพื่อนดีกว่าแป๊บนึง เฮ้ยทำไม กูขอฟาด เรียบร้อย ได้อยู่ฮะ สวยงามเดี๋ยวเราขอเอาเลนบนเขาก่อนเอ๊ะเลนล่างเขาก่อนดีกว่าพอป้อมล่างเราก็จะแตกแล้วนะ แลกกันไปก่อนนะจังหวะนี้ เขาเห็นเรานะทำไงดี กูไม่มีสมัยเด้อสมัยหาย เก็บเลยเก็บเลยสวยสวย เอ้ยเอ้ย ulti อย่างนั้นได้ไงฮะ ulti อย่างนั้นได้ไงฮะ <laughs> ไม่ได้ไม่ถูกต้อง เลนบนบอกมาช่วยกูสักทีไม่ไหวแล้วแต่เลนบนนี่เขายังตึงมือกันอยู่นะเขายังแบบ ต่างคนต่างไม่ได้คิวกัน เอ้ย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 อย่าเพิ่งตายนะเพื่อน เรากำลังไปช่วย ไปไหนวะ ทันปะเนี่ย โอเคได้อยู่ได้ค่าอยู่ แต่ต้องอันติไปเลยว่ะ เอ้ยก็มาดิมาดิลองไหมอ่ะโอ้โหไม่เข้าจริงว่ะดูดิดูดิโอ้โหถ้าเป็นผมผมสู้นะ <laughs> สู้ได้ที่ไหนอะผมฟาดมันไม่เข้าเลยอะขนาดใช้ skill 2อะเนี่ย โอเคเพื่อนไปเลยไปก่อนเลย เฮ้ยต้องตายแล้วล่ะจริงต้องตายแล้วต้องตายแล้วโอ้โหเป็นการลัดช็อตที่สวยงาม <laughs> และหน้าด้านมากๆเฮ้ยถือว่าได้อยู่อย่างน้อยก็ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยใช่ไหมได้อยู่หุ้ยเลนล่างแม่งเดือดกันอีกแล้ว อุ้ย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 จะตายเอานั่นน่ะจะตายเอานั่นน่ะตายเอานั่นน่ะ เอ้ยเอ้ยโชเชโชเชโจยิงฉือโจยิงฉือ ตายดิฮะจังหวะนี้ รออะไร รออะไรจังหวะนี้โอ้โห ได้ไปแล้วฮะ ตาย <laughs> ตายเฮ้ยเลนบนก็ได้ เฮ้ยไม่ต้องแฟดก็ได้เพื่อนมันไม่โดนเอากูแหลกแหลกแหลก ฆ่ากันไปก่อนนะเพื่อน <laughs> ฆ่ากันไปก่อนนะ เดี๋ยวเราขอฟาร์มแป๊บนึงของเรารู้สึกว่าของเราเริ่มช้าแล้วน่ะเรารู้สึกเหมือนเราเวลตามพวกนายไม่ทันแล้ว <laughs> พวกนายเวล15กันแล้วเราเวล14ทำตัวไม่ถูกแล้วจังหวะนี้ ยังไงยังไงยังไงสิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่กลับเพื่อนกลับเถอะกลับไหมกลับเถอะกลับนะ ไม่กลับจริงดิ เฮ้ยพูดเป็นเล่นนะเอาจริงดิเอาแฟดไปเลย เป็นการขู่ศัตรูที่แบบเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรของคุณครับเนี่ยอะไรของคุณครับเนี่ยเริ่มตีเข้าแล้วนะเริ่มตีเข้าแล้วนะ <laughs> อย่าเด้ออย่าเด้อสู เฮ้ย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 เอา ulti ไปเลย เฮ้ย มันโหมันต้องถึงขนาดนั้นเลยไหมมันต้องเข้าไปเอาในบ้านเขาเลยไหมน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินไปพี่ชาย เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยไม่ทันแล้ว โอเคตีเลือดตีเอาเลือดก่อนโอเคสวยตื่นเต้นมากฮะ <laughs> ช็อตนี้ ตื่นเต้นมากทำอะไรไม่ถูก แต่เราก็ยังตีไอ้ตัวนี้ไม่ค่อยเข้าเนี่ยไอ้โดจิอะ แม่งถึกไปไหนวะเรามีเจาะเกาะหรือยังวะ มาเก็บได้ไหมน้องพี่ใช้ไม่เป็น <laughs> ไม่อยากใช้อ่ะใช้ไม่เป็นอ่ะจึ๊บจึ๊บเฮ้ยไม่ใช่มาลาดก็ไม่ถูกถูกไหมอ้าวแล้วน้องทำไมน้องลาดพี่อย่างเงี้ย อะไรอะไร อะไรอะไรของเองครับเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวทัชกเตะเดี๋ยว โอเค โอ้โหโอ้โหตายตายมีคนตายมีคนตายแน่นอน โอเคโอเคโอ้โห จังหวะนี้เจียมโจนมากเอาตายสี่เลยฮะ ช็อตธรรมชาติเอากูปล่อยปลาหมึกเลยแล้วกัน ปล่อยไม่เป็นยังไงก็ต้องปล่อยเป็นแล้วล่ะจังหวะนี้ตายสี่ขนาดนี้ โอเค ทุบเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยว ulti เดี๋ยว โอเคไม่ใช่ ulti หมายถึง skill หนึ่งมันบล็อกความเสียหายได้นะเฮ้ยเขา skill ulti ใส่ creep ว่ะแต่ว่าคิดว่ามัน เฮ้ยตายนะ เรียบร้อยเย่ ทำไมรู้สึกเหนื่อยจังวะ part นี้โอ้ยเพื่อนร่วมรบที่แสนดีไพมอน โห นานๆทีจะได้ MVP เฮ้ยสวยเลยฮะ นี่ไลค์ให้น้องซับฮะน้องซับเล่นดีฮะ โอเคนะครับก็จบไปแล้วนะเดี๋ยวยังเหมือนเราลืมอะไรไปสักอย่างลืมไปอ่านประวัติตัวละครนะโอเคเฮ้ย part นี้ก็เยอะอยู่เนี่ย20 นาทีแล้วตอนนี้โอเคเรามาดูท่าตัวละครกันก่อนนะว่ามีอะไรบ้างนะ นี่จิ้มตรงนี้จิ้มตรงไหนวะ
くすぐったい。
ตรงนี้ตรงนี้
刀はもう抜かれている。
โอเค แล้วจะมีท่าพิเศษด้วยฮะเดี๋ยวจิ้มแป๊บนึงหาก่อนนะ
近づかないで。ごめんね。
มันต้องจิ้มไปเรื่อยๆอ่ะจะเจอไหมเนี่ยหรือมันไม่ได้อยู่ตรงนี้วะหรือมันอยู่ตรงไหนกันนะ
あなたの刀に。
นี่ไงท่านี้ท่าพิเศษนะ โอเค หลักๆก็ประมาณนี้นะอันนี้ก็เป็น skin ที่มีนะครับ อันนี้เป็น skin ร่าง EVO ผมมีนะแต่ว่าเอามาเล่นแล้วอยากใช้ร่างแรกมากกว่านะ นี่ฮะ skin ก็โอ้โห skin นี่ก็ถือว่ามีแต่ skin สวยๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ย นี่หลักๆก็มีประมาณนี้นะฮะโอเคฉาก MVP ก็อย่างที่เห็นนะก็คือมาคินะ ที่ดูไปก็ประมาณนี้นะฮะ โอเค เรามาอ่านประวัติกันดีกว่านะครับ ยาวไหมเนี่ย ไม่ยาวเท่าไหร่นะครับ จะงงไหมเนี่ย ไม่หมายถึงผมอาจจะอ่านงงไหมเนี่ย <coughs> เอานะ เจ้าก็เห็นใช่ไหม เมื่อข้าตกอยู่ในอันตราย มันจะเป็นแบบนั้น มันจะกลายเป็นอาวุธ ดาบโยโตะเล่มนี้น่ะ ช่างน่าเกรงขามใช่ไหม เข้มแข็งก็จะทำร้ายผู้อื่น อ่อนแอก็จะถูกทำร้าย พลังก็เป็นของเช่นนี้แหละ เข้มแข็งและอ่อนแอ ตกลงฝ่ายไหนจะมีความสุขกว่ากันนะ เจ้าก็ไม่รู้คำตอบเหมือนกันใช่ไหม บางทีอาจจะไม่มีใครรู้ก็ได้นะ มนุษย์กับข้าไม่เหมือนกัน พวกเขามันอ่อนแอ แต่ข้ากลับรู้สึกคุ้นเคยมาก ปกติข้าไม่ค่อยพูดนักหรอกนะ แล้วข้าก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรกับคนอื่นด้วย แต่ข้าเองก็อยากจะลองพูดคุยกับพวกเขาดู อยากลองเข้าใกล้พวกเขา และอยากทำความเข้าใจพวกเขาดู บางทีหากข้าทำเช่นนั้น ข้าอาจจะได้รู้ว่าความรู้สึกอันคุ้นเคยนั้นคืออะไรก็ได้นะ แต่ข้าเข้าใกล้พวกเขาไม่ได้ ข้าอยากจริงๆนะ แต่ทำไม่ได้ ถึงแม้เป็นเพราะว่าข้าไม่อยากพบเจออันตราย จึงได้เปลี่ยนไปแบบนั้น แต่ว่าสำหรับหลายคนแล้ว ข้าต่างหากที่เป็นคนอันตราย เพื่อปกป้องตัวเองไม่ให้โดนทำร้าย จึงทำร้ายผู้อื่น นั่นคือชะตาชีวิตของข้า ดังนั้นก็อย่าพูดคุยกับข้า อย่าพยายามเข้าใจข้า อย่ามาเข้าใกล้ข้า ถ้าหากเจ้าไม่อยากจะโดนข้าทำร้าย แล้วก็นะ เมตตา ไม่ ข้าไม่คิด ข้าคิดว่านั่นมันไม่ใช่ความเมตตา ถ้าจะให้พูดบางทีผู้ที่อ่อนแอ อาจจะเป็นข้าก็ไม่แน่นะ มีเพียงผู้ที่อ่อนแอถึงจะกลัวการถูกทำร้าย ดังนั้นจึงไม่ไปทำร้ายผู้อื่น เหมือนข้าจะพูดมากเกินไปแล้วสิ ไว้เจอกันคราวหน้า บางทีอาจจะดีเสียกว่า หากข้าไม่มาพูดกับเจ้าอีก ถ้าอย่างนั้นเราก็ไม่มาพบกันอีกเสียดีกว่านะ เท่าที่อ่านนะครับตัวละครโยโตฮิเมะผมเคยไปดูเหมือนจะมีเป็นการ์ตูนสั้นอยู่นะครับจับใจความได้สั้นๆนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าก่อนหน้านี้โยโตฮิเมะเคยเป็นมนุษย์มาก่อนหรือเปล่านะครับ แต่ว่าหลังจากที่ได้ครอบครองดาบไอ้ดาบเล่มนี้นะฮะโยโตะเนี่ยนะครับ เหมือนว่าทุกครั้งที่เกิดอันตรายกับตัวโยโตฮิเมะเองนะฮะเหมือนน้องเขาจะ เขาเรียกไงนะ เหมือนน้องเขาจะไม่สามารถควบคุมสติตัวเองได้นะครับ แล้วก็ไปทำร้ายคนอื่นประมาณนี้นะครับ แต่ว่าใจจริงอ่ะน้องอ่ะเป็นคนดีนะ เป็นคนดีนะ เป็นปีศาจที่ดีอยู่นะครับ แล้วก็อยากจะพูดคุยกับมนุษย์นะครับ อยากจะไปเล่นกับมนุษย์อะไรประมาณนี้นะ แต่ว่าตัวเองทำไม่ได้นะครับ เพราะว่ากลัวว่าจะเกิดบ้าคลั่งขึ้นนะ แล้วก็ไปทำร้ายมนุษย์อะไรประมาณนี้นะครับ น้องก็เลยตีตัวออกห่างจากผู้คนนะครับนะ แล้วก็ ใช้ชีวิตคนเดียวนะครับ ทั้งที่ตัวเองอ่ะ <laughs> อยากจะมีเพื่อนอะไรประมาณนั้นนะฮะ แต่ว่าก็นั่นแหละนะ ก็ทำไม่ได้นะครับ สตอรี่ก็ประมาณนี้นะครับ ที่จับใจความได้นะครับ ก็เป็นตัวละครที่น่าเห็นใจอยู่นะ โอเค ก็จบไปก่อนแล้วกันนะครับ เกม onmyoji arena นะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบมากๆก็กดติดตามนะครับ ถ้าอยากจะแบ่งปันก็กดแชร์นะครับ มีอะไรอยากสอบถามหรือว่าอยากจะติชมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้ใต้ล่างเลยนะครับอ้อแล้วก็ฝากเพจ Facebook ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เพจมีชื่อโอโยนะครับ พิมพ์ไปตามชื่อช่องก็ได้นะครับ หรือว่าจะพิมพ์ไปว่าแฟนเพจ OHY ก็ได้นะครับ ขึ้นเหมือนกันนะครับ ในนั้นก็จะแชร์เกี่ยวกับคลิปเกมนะครับ แล้วก็โพสต์เกี่ยวกับการ์ตูนนะครับ เป็นการ์ตูนสั้นเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของตัวละครสมมุติที่ผมสร้างขึ้นมานะครับ เป็นเหมือนมัสคอตของช่องนั่นเองนะครับ ใครที่สนใจก็ฝากไปติดตามด้วยละกันนะครับ ถือว่าช่วงนี้จะไม่ค่อยได้ลงแล้วก็เถอะนะครับ <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวปีหน้านะครับ คิดว่าน่าจะเริ่มคิดคอนเทนต์อะไรออกแล้วนะครับ <laughs> คิดว่านะ <laughs> จะพยายามนะฮะ โอเค น่าจะไม่มีอะไรจะฝากแล้วนะครับ ก็ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับ โอเค ไม่มีอะไรแล้วครับสำหรับวันนี้นะครับ ฝันดีฮะ บ๊ายบาย ฝันดีฮะ
ありがとうと笑い合えた日々が遠くに見えたら、僕らはもうさよならを伝えられ。